สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปชมรถเข็นเด็กที่มีฟังก์ชันครบที่สุดณตอนนี้ Keenz airplus Pro ค่ะ รถเข็นคันนี้นะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิด รองรับน้ำหนักได้ 60 กิโลกรัม จุสัมภาระได้ 45 ลิตรค่ะ ตะกร้าออกแบบเป็นพิเศษให้สามารถเป็น pet stroller ได้ด้วย ผลิตด้วยโครงสร้างเอกลักษณ์เฉพาะ A-Structure และ S-Curve ทำให้เขามีความแข็งแรงเป็นพิเศษค่ะ แขวนสัมภาระได้ 7 กิโลกรัมโดยที่ไม่หงาย สามารถเลือกใช้บราได้หลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็น T-bar U-bar ถาดทานข้าวค่ะ ใช้ได้ทั้งหมด 4 โหมดการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นโหมดนั่ง โหมดนอน โหมด newborn โหมดทานอาหาร โหมด newborn มี foot muff กันลม เพิ่มความอบอุ่น ตัวพนักพิงเนี่ยสามารถปรับเป็นที่กั้นการตกได้ โหมดนั่ง ข้อพิเศษของเขาคือสามารถนั่งหลังตรงได้ ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพและช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ โหมดนอน Keenz airplus Pro สามารถปรับนอน และหนึ่งในของแถมคือเบาะเสริมเต็มตัวทำให้ลูกน้อยนอนสบายค่ะ โหมดทานข้าว โหมดนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ เพราะน้องสามารถนั่งทานข้าวบนรถเข็นเด็กได้เลย เสมือนเก้าอี้เด็กพกพาแบบส่วนตัว ไม่ต้องไปนั่งเก้าอี้เด็กสาธารณะให้เสี่ยงในเรื่องของความสะอาดค่ะ Keenz airplus ยังมี reflect เพื่อที่เวลาเดินทางในช่วงกลางคืนจะมีแสงสะท้อนปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ Keenz airplus Pro มาพร้อมกับของแถม 15 รายการอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นรถเข็นเด็กที่ฟังก์ชันครบสุดๆไปเลยค่ะ